สดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง SOSO Channel วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ ซึ่งเขาเนี่ยเรียนคณะที่ถือว่าเป็นคณะอันดับ top ของประเทศไทยและโลกใบนี้โลกล่านภาลัย ขอพบกับแขกรับเชิญของเรา นั่นก็คือคุณเฟิร์สวิชยาเนตรมนต์
ปลอมมาก
วันนี้เราก็มาพบกับรายการที่มีชื่อว่าคณะนี้ยังไงเอ่ยเราอยากจะให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยแนะนำตัวก่อนว่าชื่อจริงชื่อเล่นเรียนคณะอะไรมหาลัยอะไร
ก็สวัสดีค่ะ ก็ชื่อวิชยาเดชบัวประภานะ
จริงสั่งเวอร์
ชื่อเล่นชื่อเฟิร์ส ตอนนี้เรียนอยู่คณะสถาบันพระบรมราชชนกก็คือแบบเป็นหมอชนบทอะอยู่มหาลัยมหิดล
อยากจะให้พูดถึงแบบเอออย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าคณะหมอเนี่ยเป็นคณะเออสอบเข้ายากเป็นคณะที่อันดับหนึ่งเลยไหมถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไหม
ก็ถือว่าอันดับหนึ่งนะ เพราะคะแนนมันสูงสุดปะนี่ไม่ได้ข่มนะ
และตอนสอบ อ๋อโอเคไม่ได้ข่มหนึ่งเออแล้วอยากรู้ว่าแบบไอตอนสอบเข้ามันใช้คะแนนอะไรบ้าง
แต่รอบเปล่าวะคือแบบว่าอย่างกูใช่ไหมก็คือว่าสอบรอบสอง
อือหือ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคะแนนทั่วไปแบบว่าเออเป็นเกรดเป็นอะไรนะสามัญเจ็ดเอ้ยห้าห้าวิชาสามัญปะ
อ่า
หรือเจ็ดวิชาเออนั่นแหละเป็นแบบคล้ายๆกสพทแต่ว่าไม่มีคะแนนแบบกสพทที่ว่าไอสอบแบบจรรยาบรรณแพทย์ชาวอะไรเงี้ยไม่มีแต่ว่าอย่างอื่นอะเหมือนกันหมดเลย
หลักๆที่ต้องใช้ก็คือมีเกรดถูกไหมมีคะแนนเก้าวิชาสามัญไม่ปกติมันเป็นเก้าวิชาสามัญเว้ย
อืม เกรด เออแล้วทำไมกูพูดห้า
โอเคอองหนึ่งทำงานหนักไงช่วงนี้โควิดหนักขึ้นวอร์ดขึ้นเวิร์ดไง
งงแล้วหนึ่ง เออ เออเออเออปกติมันต้องมีกสพทใช่ไหมแต่กสพทมันคือรอบสาม
อ่าฮะ
อืม ก็ปัดไปถ้าไปรอบสามก็มีกสพทถ้ามารอบสองก็ไม่มี
แกดแพดใช้ไหม
ไม่ใช้
แกดแพดก็ไม่ใช้ใช่ไหมเรียนสายศิลป์มาแล้วอยากเป็นหมอเป็นได้ไหม รู้ไหม
อันเนี้ยคิดว่าได้เขาไม่ได้มีจำกัดอะแบบว่าเฮ้ยโรงเรียนต้องเป็นสายวิทย์เท่านั้นนะมันไม่ได้มีในแบบใบแบบใบสมัครอะว่าแบบจำกัดคุณสมบัติอะไรอะคือเหมือนแบบก็มีตัวอย่างหลายๆคนอะอย่างหมอมินอะเขาก็แบบมาโรงเรียนจากโรงเรียนที่แบบน่าจะเป็นโรงเรียนเออสายศิลป์เอกชนอะ
อือหือ
แต่เขาก็สอบผ่านชั้นมาแล้วเขาก็ได้อะ
อืมก็
เอออันนี้ก็มีเยอะอะ
ก็คือมันไม่จำเป็นเนาะว่าเราจะต้องเรียนสายวิทย์เท่านั้นแต่ถ้าสอบคะแนนครบคะแนนถึงก็เข้าได้เลยใช่ไหมมีคนบอกว่าเรียนหมอเนี่ยต้องรวยหรือไม่ก็ใช้หนี้หัวโตคิดยังไงกับคำถามนี้บ้างคำถามจากทางบ้าน
ใช่ อืม เป็นหมอรวยเหรอคิดว่าถ้ารวยไปเรียนอย่างอื่นไหม
เออไม่เป็นไม่ไม่รวยก็ต้องใช้หนี้หัวโตจริงไหม
มันเป็นอาชีพว่าไม่ได้มั่งคั่งแล้วก็ไม่ได้แบบยากจนอะ
อ่าฮะ
เออคือแบบว่าคือถ้าสมมติเรียนก็รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างมันมันมั่นมั่นคงมากกว่ามั่งคั่ง
อ่าฮะ
คือคนที่อย่างแรกที่เลือกเลยอะหลายๆคนนะตอนแรกอะมันเป็นอาชีพแบบข้าราชการไงมันได้สิทธิ์อะไรเยอะ แล้วก็แบบ
อืม
เออมันมั่นคงตรงที่ว่าแบบจบไปอะคือมึงมึงมองภาพมึงเรียนหมอยังไงจบแบบมันมีคนยื่นมือมารับอะ
อือหือ
แต่ถ้าสมมติเรียนเรียนคณะอื่นเงี้ยมันก็จะมีความแบบเฮ้ยปีสี่กูไปฝึกงานแล้วกูต้องไปหางานทำกูทำงูงี้แล้วก็แบบยังไม่รู้ว่าจะต่อได้หรือเปล่าถ้าเราแบบไม่ได้เก่งพอแบบ แบบ expert ไปด้านนั้นเลยอ่ะมันก็จะแบบหาทางหาลู่ทางต่อยากเลยประมาณเนี้ย
อืมเออได้
แต่ว่าหมอมันก็หยุดเออมันหยุดแค่นี้ไม่ได้ประมาณนี้แบบว่าต้องหา
เออจริงใช่ไหม
ไปเรื่อย
เรียนหกปีก็ไม่พอเนาะสำหรับหมอก็ต้องต่อไปเรื่อยๆมีเฉพาะทางอะไรอีกใช่ไหมหกพอไหมหกปี
ๆใช่นอกจากจะหยุดที่หาผัว
มันไม่สามารถที่จะเรียนจบไปแล้วเป็นหมอได้เลยป่ะมันต้องมีการใช้ทุนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมไหนเล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้
ใช่ใช่คือแบบว่าคืออันนี้คือแบบเป็นแพทย์ชนบทใช่ไหมคือเขาบังคับมาแล้วแบบว่าเรียนจบอ่ะจะต้องไปใช้ทุนตามจังหวัดอะไรเงี้ยอย่างน้อยสามปี
อืม อือหือ
แล้วถึงจะแบบเออไปต่อที่นู่นที่นี่นั่นได้อ่ะแต่ที่อื่นอ่ะก็แบบคืออย่างเงี้ยเรียนกับศิริราชใช่ป่ะเขาก็มีต่อแบบ เออไปใช้ทุนเหมือนกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ ถ้าเรียนหมอที่อื่นอ่ะมันจะแบบมีโอกาสแบบพาร์ทช่วงนี้ไปได้เยอะอะแบบ อาจจะแบบไปต่อเลยไปเรียนต่อแบบไปเรียนพีแบบเขาเรียกอะไรเป็นปริญญาเอกเลยอะไรเงี้ยด็อกเตอร์เลยก็มี ก็เลยคิดว่ามันน่าจะแล้วแต่ที่ด้วยมั้ง แบบอย่างอันเนี้ยคือต้องจะแบบ fix เลยว่าใช้ทุนให้ครบก่อนแล้วค่อยไปทำตามแบบเรียนหรือว่าไป
อือหือ
เออไปทำอะไรต่อเนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็คิดว่าอยู่แล้วแหละว่าต้องไปเรียนต่อ
อือหือ
แบบเหมือนจบมาแล้วถ้าไม่เรียนต่ออะมันทำอะไรไม่ได้ค่อยได้เยอะอะคือเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าจบมาเขาเรียกว่า general
อือหือเป็นหมอ general หมอทั่วไป
อืม คือมันทำได้แค่แบบ ตรวจโรคทั่วไป ทำอะไรแบบหัตถการใหญ่ๆไม่ได้เรียนก็ต้องเรียนต่ออยู่ดี
ไม่เหมือนในหนังใช่ไหมแบบ
อืม เฮ้ย
ถ้าถ้าแบบจับได้แล้วรู้เลยอันนี้คือไม่ใช่หมอหกปีแน่นอน
ไม่ ไม่อันนั้นอะมึงเป็นเทวดา
อ๋อเทวดาอ้าวคือทุกคนน่ะก็แกก็รู้ว่าสมมติว่ากูอย่างเงี้ยมาเจอมึงปุ๊บปวดฟันอะไรนิดหน่อยเฟิร์สวินิจฉัยสิทุกคนคือ
เออ
expect แล้วว่าคนเป็นหมอต้องรู้จับปุ๊บคือรู้เลยว่าเป็นอะไร
ไม่ใช่กากูตอนนี้
อ๋อคืออนาคตจบหกปีนี่คือทำได้เลยเหรอ
เออตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังสะสมประเอ่อประสบการณ์อยู่
เออโอเคก็เออใน part ของการที่แบบคือมันเรียนทั้งหมดหกปีใช่ไหมพอเรียนหกปีจบแล้วต้องต้องใช้ทุนกี่ปี
สามปี
ก็จะเป็นเก้าปี
สามปีแบบแล้วมึงคิดดูพ่อแม่สักแบบปลูกฝังว่าเรียนจบแล้วค่อยมีผัวนะลูกมีตอนไหน
แล้วเนี่ยจะเรียนต่อเฉพาะทางอีกก็ลองคำนวณเล่นๆว่าเรียนหกปีใช้ทุนอีกสามปีเป็นเก้าปีเรียนเฉพาะทางอีกสักกี่ปี
อืม อ่า สี่ถึงห้าปีเพื่อแบบสองใบ
อ่ะก็ประมาณตีไปห้าปี
เพื่อแบบ ไปเดน
ก็ประมาณสิบสี่ปีเรียนจบมปลายประมาณยี่สิบประมาณสามสิบห้าสามสิบสี่สามสิบห้าแล้วคุณแม่จ้า
อืม อืม เราเรียนมาทุกคนต้องรู้ว่าอายุสามสิบห้าตั้งท้องจะลูกจะเสี่ยงต่อดาวน์ซินโดรมเอาไง
เออเอาเราก็จับเราจับปลาสองมือได้ไหมเรียนด้วยมีมีลูกด้วยมีแฟนด้วย
หรือกูต้องมีลูกก่อน ต้องข้ามแล้วแหละต้องต้อง break through คำพูดของพ่อแม่แล้ว
อ๋อต้อง break through อย่าเพิ่ง spoil เดี๋ยวเรามีคำถามว่าอยากได้แฟนเป็นหมอจะทำไงแต่ว่าอยู่คำถามท้ายๆอ่ะต่อมาเนาะก็เออจากที่รู้กันนะว่าสถานการณ์ตอนนี้คือโควิด
อืม
สิบเก้า แม่งโคตรระบาดมากในไทยแล้วอาชีพหนึ่งที่แบบได้รับผลกระทบมากเนาะก็คืออาชีพของหมอเอออยากรู้ว่าในฐานะที่เออเฟิร์สอย่างเงี้ยอยู่ที่ตอนนี้อยู่ปีสี่แล้วใช่ไหมก็คือขึ้นวอร์ดแล้ว
อืมใช่
อยากให้เล่าหน่อยว่าเออตั้งแต่พอขึ้นวอร์ดเจอสถานการณ์จริงอะเป็นไงบ้าง
เออ มันต่างจากแบบเรียนทั่วไปมากเลยนะมึงแบบว่าปกติแล้วเนี่ยทุกวันอะเรียนเรียน
อืม
ปีหนึ่งสองสามใช่ปะก็วันวันก็อยู่แบบห้องเลคเชอร์มึงก็เรียนเรียนเรียนไปเรียนเสร็จสี่โมงกลับบ้านกลับบ้านอ่านหนังสือตอนเช้าตื่นมาเรียนแต่เนี้ยพอแบบได้เรียนแบบอะไรที่แบบว่าได้ ทำได้แบบฝึกอะแล้วแบบมันต้องมีความรับผิดชอบอะรู้สึกว่ามันมันแบบ สนุกกว่าแบบ คือมันมึงมึงรู้ว่าตื่นไปเรียนทำไมตื่นไปทำอะไรอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบมันเอามาใช้ได้จริงอะพอแบบอยู่ปีสี่ปุ๊บ
อืม
ขึ้นไปอย่างเงี้ยอ่ะหมอช่วยใส่ทิวบ์หน่อย
อือหือ
หมออันนี้ต้องทำยังไงนะหมอคิดยอดยาให้หน่อยอันนี้สั่งยายังไงอันนี้ได้ไหมอันนี้ถูกไหมคือแบบ เหมือนเราแบบมึงเราแค่ปีสี่แต่แบบ
อืมทุกคนเอสเปกไง
เราได้เออเราแบบได้ทำอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยตอนเราอยู่ปีสองปีสามอ่ะคนเราเรียกแบบคนเรียกเราแบบพี่พยาบาลแบบอายุแบบมากๆอาวุโสอ่ะเขาเรียกแบบน้องหมอน้องหมอคือตัวเองก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเป็นขนาดนั้นแล้วหรอแล้วแบบเรามีความรู้พอที่เขาจะเรียกเราว่าคุณหมอแล้วหรออะไรประมาณเนี้ยก็แบบรู้สึกว่าไม่ค่อยชินแล้วก็แบบใช้สรรพนามตัวเองไม่ถูกแบบก็ยังใช้แบบนักเรียนกับครูอะไรประมาณเนี้ยอยู่แต่พออยู่อยู่ปีสี่อ่ะนี่แค่อยู่มาแค่เดือนเดียวอ่ะแบบขึ้นหมอเดือนเดียวแต่รู้สึกว่าเออตัวเองได้ได้ทำอะไรจริงๆอ่ะแล้วรู้สึกว่าเออคำนั้นอ่ะมันใช้ได้แล้วเออเขาเรียกเราหมออะโอแบบเออกูเข้าใจแล้วว่าแบบเออกูเป็นหมอได้อยู่
สรุปสั้นๆก็คือพอขึ้นวอร์ดแล้วทำให้รู้ว่าตัวเองอ่ะมีจุดเป้าหมายเป็นยังไงรู้สึกว่าเออที่เรียนไปได้ใช้จริงใช่ไหมทุกคนกลัวมากคืออะไรปะเรียนหมอออนไลน์ เรียนหมอออนไลน์คือกลัวมากทุกคนกลัวว่าแบบหล่อนหล่อนเรียนหมอออนไลน์อ่ะมันจะมั่นใจมันได้ไหม
เออ
คือจะตายไหมขนาดเรียนหมอ onsite ยังงงโบโบเบเบ้ออนไลน์นี่คือยังไงไหนเล่าสิว่ามั่นใจได้แค่ไหน
เอาจริงไหมคือกูอะก็คิดมานะเว้ยแบบตอนปีสองปีสามอะมึงมันจะมีช่วงแบบ burnout แบบมึงเรียนออนไลน์แล้วมึงเหนื่อยอะแล้วแบบมึงเรียนแล้วมึงรู้สึกว่ามึงไม่ได้เต็มที่แต่คือมันเป็นเพราะตัวมึงเองนะ
อืม อือหือ
เป็นเพราะตัวกูเองด้วยที่กูรู้สึกว่ากูไม่ยอมเรียนกูแล้วกูก็มาแบบเสียใจว่าตอนสอบกูทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีเพื่อนที่แบบว่าคือเรียนออนไลน์มันแย่จริงแหละมันไม่ได้แบบเห็นอะไรจริงๆจังๆแล้วก็แบบว่าแบบมันต้องมีวิชาที่แบบว่า integrate แบบเรียนรวม activity ที่แบบเฮ้ยมีโจทย์ผู้ป่วยมาผู้ป่วยไทยไทยอายุยี่สิบปีมาด้วยอาการตึ๊ดๆๆแล้วก็แบบช่วยกันคิดแล้วก็แบบเฮ้ยมึงคิดว่าเป็นโรคอะไรวะมีแลบอะไรเพิ่มเติมไหมแล้วถ้าเราเป็นเราจะส่งอะไรเพิ่มจะตรวจร่างกายอะไรเพิ่มแล้วเราแล้วเราคิดว่าเราจะวินิจฉัยเป็นโรคอะไรอันเนี้ยคือแบบมันได้ integrate ร่วมกันแล้วมันก็จะคิดคิดคิดแล้วก็แบบเป็นการฝึกเออถ้ามึงขึ้นปีสี่ไปมึงก็ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่ผู้คนป่วยเขาจะมาเขาจะแบบมาด้วยแบบเฮ้ยตรงนี้หมอปวดท้องมากเลยแล้วแบบซักไปเรื่อยๆถามว่าเอ้ยวันก่อนเป็นอะไรอะไรประมาณเนี้ยคือเหมือนแบบพอมันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นอะมันทำให้แบบรู้สึกว่าเรา ไม่ได้ฝึกอันนั้นมาแล้วแบบอาจจะทำเอามาใช้ได้จริงไม่ได้จริงอะ เออมันก็มีบ้างที่ความคิดแบบเฮ้ยเรียนหมอออนไลน์มันจะดีป่าวะเคยคิดถึงขั้นแบบ
อืม
กู drop ดีป่าวะ
อืม
คือกูรู้สึกว่า
แล้วอืม
เพื่อให้เรียนมีประสิทธิภาพเพื่อให้จบหมอได้แล้วแบบเออความรู้ที่ได้มันเอามาได้เอามาใช้ได้จริงเคยคิดถึงขั้นนั้นแต่ก็รู้สึกว่าแต่ก็อยากอยู่พร้อมเพื่อนอะอยากไปพร้อมๆเพื่อนแบบถ้าเรามา drop อย่างเงี้ยคือไม่ได้คิดว่ามันจะช้านะแต่คิดว่าแบบเรากลัวแบบไม่มีเพื่อนที่แบบไปพร้อมเราแบบว่าเอ้ยเราปรึกษาได้อะไรเงี้ยเออเออเรียนออนไลน์แล้วแบบแย่ไหมแบบถ้าเป็นผู้ป่วยอ่ะอาจจะเครียดใช่ไหมแบบว่าเฮ้ยหมอเรียนแบบออนไลน์มันไม่เป็นประสิทธิภาพว่ะแบบลูกลูกที่บ้านเรียนออนไลน์ก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเลยแล้วหมออ่ะจะดีจะมีประสิทธิภาพได้ไงแต่สำหรับตัวเองอ่ะคิดว่าอาจารย์อ่ะที่สอนอ่ะสอนความรู้เหมือนเดิมเป๊ะ แบบแน่นหลักสูตรคือแน่นมากแล้วเผลอๆคือแบบแน่นกว่าเดิม
อืมจริง
แล้วตัวเด็กเองอ่ะก็ต้องขวนขวนขวายเพิ่มเยอะด้วยอ่ะก็เลยคิดว่าแบบไม่ต้องกังวลคือยังไงก็แบบได้เหมือนเดิมแต่แค่แบบว่า
อืม อืม
เออในขั้นตอนแบบปฏิบัติจริงอ่ะอาจจะไม่ได้แบบหายไปบ้างบางส่วนเพราะว่าแบบ
อ๋อ โอเค
มันถูกจำกัดเออคนไข้ให้น้อยลงคนไข้เคสแบบ common common ที่เข้ามาเงี้ยก็ไม่ค่อยมาจะเจอแบบมึงจะเจอแต่เคสแบบยากๆที่เขามาแบบเออจริงแบบมาแล้วต้อง admit จริงๆอ่ะเออมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมันยากเกินไปแล้วเราก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เจอทุกๆวันอะไรประมาณเนี้ย ก็คือรับรองได้ว่าเออหมอออนไลน์อ่ะมีประสิทธิภาพแค่ว่าขึ้นอยู่กับตัวเด็กคนนั้นว่าเขาจะรู้สึกว่าเรียนไหวไม่ไหวแต่อาจารย์อ่ะให้ความรู้เต็มที่
อือหือ
แล้วเผลอๆแบบเพิ่มเพิ่มชั่วโมงในการถามด้วยแบบเออเขารู้ว่าอยู่ในห้องอ่ะปกติอยู่ในห้องอ่ะเขาก็จะมีการแบบเพื่อนๆจะชอบลงไปถามอาจารย์อยู่แล้วแต่แบบแต่แบบอย่างกูเงี้ยเป็นแบบลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆอ่ะก็จะแบบไม่ค่อยอยากถามเพราะแบบ
อืม
มันไม่รู้จะถามกันตรงไหนอะแต่พอแบบมีคาบแบบเรียนออนไลน์แล้วมันจะมีแบบเฮ้ยเขากลัวเด็กไม่รู้เรื่องเขาเลยมีคาบ คิว แอนด์ เอ สำหรับถามก็คือแบบเป็น anonymous แบบว่าเออถามแบบไม่มีระบุชื่อถามไปก่อนแล้วเขาก็จะแบบเออคำถามนี้มารวมกับคำถามเพื่อนได้แล้วก็มาตอบเราเราก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันแบบดีตรงคำถามมันไปถึงอาจารย์มากกว่าแล้วก็แบบว่าได้คำตอบมาด้วยดีกว่าแบบอยู่ในห้องนู้นที่ว่าเราไม่กล้าถามอะไรเงี้ย
อืม อืมแน่นก็คือ
ให้คำตอบไหม
ให้คำตอบมากก็คือตอบยาวมากฉันอยากได้คำตอบสั้นๆคือความเป็นจริงฉันอยากได้คำตอบก็คือมั่นใจได้ใช่ไหม
ก็แค่นั้นอ่ะมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจได้แต่พอจบไว้หกปีอะยังไงมันก็ต้องมีมาตรฐานวิชาชีพใช่ไหมก็ต้องสอบถ้าสอบไม่ผ่านไม่ได้เป็นหมอปะ
ใช่
ใช่ไหมเออมันก็มี
ใช่ทุกวันนี้กูยังไม่สอบเลย
เออมันก็มี criteria ของตัวของมันเองอยู่เพราะฉะนั้นก็คือมั่นใจได้เพราะว่ามีมาตรฐานของเขาอยู่ถึงแม้ว่ามึงเรียนหกปีจบครบหลักสูตรแต่ถ้าสอบไม่ผ่านก็ไม่ได้เป็นหมอใช่ไหมคนทางบ้านเขาอยากรู้ว่าเป็นหมอเนี่ยหาแฟนยากไหมคืออยากมีแฟนเป็นหมอต้องทำไงขายหน่อยอะคำถามนี้มาแล้ว
อืม มึงมาถามกับกูอะนะ
อ้าวหล่อนก็สวยหน้าตาก็สะสวยขนาดนี้เอาดีๆขายไม่ออกเหรอ
แต่แบบว่ามันเป็นค่านิยมแบบคือส่วนใหญ่อะเพื่อนถ้าเป็นเพื่อนกันเงี้ยมันก็มีโอกาสที่แบบว่าจะคลิกใช่ไหม
อือหือ
ส่วนใหญ่มันก็เป็นเพื่อนเพื่อนที่มากันอยู่แล้วอะแต่แบบถ้าบางคนอย่างเงี้ยมันก็จะมีความคิดว่าเป็นเพื่อนแต่ว่าไม่ไม่ไม่เอาเพื่อน
อือหือ
ก็มีก็คือต้องเป็นพาร์ทชั้นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าแบบอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเอออยากได้ผู้อยากได้แฟนเป็นหมอเรียนคณะเดียวกันแบบคิดเล็กคิดน้อยแบบว่าเรียนคณะอื่นแล้วแบบว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาให้กันผู้ชายแบบ เอ้ยไปไปแบบมีคนใหม่
อือหือ
ส่วนผู้ชายอย่างเงี้ยก็ไม่อยากได้แฟนเป็นหมอก็มีก็แบบพยาบาลอะไรเงี้ยหรือว่าคณะอื่นอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่า
อือหือ
เฮ้ยคณะเดียวกันมันอาจจะดูเครียดแต่ว่าส่วนใหญ่ที่แบบเป็นแฟนด้วยกันส่วนใหญ่แบบเออเป็นเพื่อนด้วยกันมาก่อนอะไรเงี้ยส่วนแบบรุ่นพี่เงี้ยมีบ้างปะปายแบบมาจากโรงเรียนเก่าแต่หาถามว่าหายากไหมก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องคณะมากนะจีบแล้วคลิกก็จบแบบหน้าตายังไงก็ได้เออเขาก็ไม่ไม่ซีเรียสอะเหมือนเข้ามาเถอะเข้ามาเถอะ
อือหือ อือหือ โอเคเข้ามาสรุปก็คือสับเป็นไงก็ได้เข้ามาก่อนเดี๋ยวคุยคลิกแล้วไปเองไม่ต้องกลัวไม่ต้องคิด
อืม เออ คุยคุยแล้วคิดก็จบไม่คิดก็คือพลาด
เออไม่ อย่าคิดมโนกันเองว่าเออเป็นหมอแล้วจีบยากคือที่ไทยมันมีค่านิยมอย่างหนึ่งเว้ยว่าหมอเป็นอาชีพที่แบบ
อืม
โอ้ยมีเกียรติอะเราเคยเจอยังแบบยายมาแบบอุ้ยหนูเรียนหมอเหรอลูกยังเคยเจอยังยังไม่เคยเจอดิ
เออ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 
ฉันเคยเจอนะตอนโรงพยาบาลอะแบบอาอะไรอย่างเงี้ยคือฉันอยากรู้อย่างหนึ่งว่าแบบความเป็นจริงแล้วอะแกคิดยังไงกับคนที่ในฐานะที่เรียนหมออะหมอมันเป็นอาชีพที่น่ายกย่องจริงไหมคืออยากได้ความเคารพหรือว่าค่าตอบแทนที่เป็นจำนวนเงินที่มันเหมาะสมกับน้ำกับเนื้อมากกว่า
เกตเกต ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเหรอ
เลือกหนึ่งคือสภาพตอนเนี้ยคือคือมึงได้แหละความการยกย่องแต่เงินอะคือได้เท่านี้สามหมื่นสี่หมื่นพอกับเลือกที่แบบเหมือนเป็นอาชีพทั่วไปเลยที่แบบทุกคนมึงได้ความเคารพเท่ากันหมดแต่เงินเดือนแสนอัพโอ้ไม่น่าถาม
อืม ถ้าตอบจริงๆอ่ะไม่น่าถาม
ไม่น่าถามว่า
คือเรียนเรียน คือทุกวันนี้เงินมันเป็นปัจจัยที่หกนะ
อ่าโอเคจริงจริง
เออมันก็ต้องมีแต่เรื่องความเคารพนี่คือรู้สึกว่ามันขึ้นขึ้นแล้วแต่คนอะแบบว่าไม่ได้หมายถึงว่าขึ้นแล้วแต่คนที่แบบอยากได้หรือไม่อยากได้นะคือสำหรับตัวเองอะรู้สึกว่าเออมันหมอมันก็คืออาชีพอย่างหนึ่งแต่ว่าอาชีพของมันดูมีเกียรติตรงที่แบบว่ามันช่วยคน
อือหือ อ่าฮะ
ก็รู้สึกว่าถ้าสมมติคนที่เราช่วยไปแล้วเขาเห็นว่าเราอะเออเห็นว่าแบบเออเราเหมาะสมอะเขาจะชื่นชมเราให้เกียรติเราก็ก็โอเคมันคือผลพลอยได้แต่แบบผลหลักๆเราก็รู้สึกว่าเออมันก็คือเหมือนเราทำงานแล้วก็ช่วยคนคือยังไงเราก็ยังอยากได้ตังค์
อืมใช่ก็คือ balance กันแล้วกัน
เอออาจจะดูแบบ คือเราเราเราไม่อยากให้มองว่าการที่หมออะทำงานแล้วได้ตังค์อะมันเป็นเรื่องแบบเห็นแก่ตัวเพราะว่า
อืม
ทุกอาชีพอะอะอย่างแม่ค้าปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้เขาก็ต้องการขายแล้วก็ได้ตังค์
อืม
แต่ทำไมเราต้องมาจัดกับหมอว่าเฮ้ย หมอคนเนี้ยทำงานแล้วแบบเอาแต่ตังค์อะทำไมต้องมาจัดวะทั้งที่แบบว่ามันก็คืออาชีพอาชีพหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแต่แค่แบบว่ามันยังมีแบบเขาเรียกว่ามันมีกฎเกณฑ์มันมีจรรยาบรรณไงที่แบบว่าหมอต้องแบบ
จริง
ทำเพื่อแบบคนไข้มาเป็นอันดับหนึ่งอ่ะมันก็เรื่องจริงอย่างเราอย่างเงี้ยเราทำหน้าที่อะไรเราทำอาชีพอะไรเราก็ต้องรู้ว่าอะไรมาเป็นอันดับหนึ่งเออเงินมันก็เป็นแค่ผลตอบแทนอะไรประมาณเนี้ยแต่อย่าไปจัดว่าแบบหมอคนนี้เอาแต่เงินวะเขาก็ทำเพื่อเลี้ยงชีพเขาแต่เขาก็ทำหน้าที่ให้คุณดีไหมก็คิดแค่นั้นพอ
อืมอืมอืม อือหือ อืมก็จริงเนาะความเป็นจริงแล้วอะบนโลกใบเนี้ยมันไม่ควรมีอาชีพไหนสูงกว่าอาชีพไหนด้วยซ้ำคือถ้าโลกใบนี้ไม่มีแม่บ้านอะแล้วใครจะไปทำความสะอาดห้องน้ำทำความสะอาดครัวอะไรอีกเออฉันรู้สึกว่าความเป็นจริงทุกอาชีพมันควรเท่ากันเห็นว่าเป็นหมอแต่ว่า
อืม ใช่ อืม
manage เวลาดีมากเห็นชอบแบบเต้นตึ้งตึ้งตึ้งแนบคลิปปั้งแนบคลิปปั้ง
มึงแค่เห็นในโซเชียลหรือเปล่า
อ่ะเรียนหนักไหมหมอเรียนหนักขนาดแบบไม่มีเวลาเล่น TikTok ไม่มีเวลาอะไรขนาดนี้เลยไหมอยากรู้ว่าแบบเป็นหมอนี่เรียนแม่งโคตรหนักเลยจริงปะ
มึงเรียนเรียนหนักไหมอ่ะมึงมึงเรียนวันละเท่าไหร่
เทอมเนี้ยเรียนแค่อ่าสองวันก็ทั้งหมดสามตัวคือฉันจะใกล้ใกล้จบด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเรียนไม่เยอะเรียนแบบแค่ไม่เกินแบบห้าตัวต่อห้าตัวต่อเทอมก็คือเทอมตัวหนึ่งไม่เกินสามชั่วโมงก็ประมาณอาทิตย์ละสิบห้าชั่วโมง
เนี่ยนี่คือความฝันการขึ้นมหาลัยของกูเล็กที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้เรียนบ่ายอ่ะแล้วก็ใส่ชุด
อืม อ่า
กระโปรงทรงเอกแล้วก็เฮ้ยวันนี้เรียนบ่ายเลยชั่วโมงเดียวอ่ะแล้วกลับ
อืมเป็นไง
อืมไม่จริง
เรียนวันละกี่ชั่วโมง
คือเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเหมือนเรียนแบบมัธยมประถมเรียนแล้วไม่มีวันหยุดไม่มีคาบหยุดแปดชั่วโมงคูณห้า
อ่า สี่สิบโอ้ my god
สี่สิบ
สี่สิบ
ทุกวันแล้วมันอันนี้คือแค่เรียนนะแต่ว่า
ไม่รวมสอบ
นึกถึงแบบ มันไม่จบอะตอนกลับกลับหอก็ต้องอ่านหนังสือ
ก็คือเรียนหนักจริงแต่ว่าก็คือ manage ได้ดีเนาะใครจะมาอ่านหนังสือตลอดเวลามาเรียนตลอดเวลามันคือที่คนเนาะ
อืม มึงถ้ามันแบบมันไม่ไหวมันก็ต้องพักไหม
ใช่ไหมเออเราอย่าไปจัดว่าแบบเออใครที่กลัวว่าเรียนหมอแล้วจะหนักจะรู้สึกว่ามันก็หนักแหละทุกอาชีพคืออย่างฉันอย่างเงี้ย
เออ มันหนักจริง
ฉันเรียนน้อยแต่โปรเจกต์ฉันเยอะแต่หลอดเรียนเยอะแต่ก็มันก็เยอะอยู่ดีนั่นแหละฉันก็พูดไม่ถูกแต่ก็คือนั่นแหละก็เรื่องจริงก็คือมันก็เยอะทั้งคู่อ่ะ
เออทุกคนแบบ suffer ใน way ของตัวเอง
เออมันมัน suffer ในของแต่ละอ่าคณะของตัวเองเว้ยแต่อยู่ที่ตัวเองจะ
อืม
manage แค่ไหนถ้า manage ไม่ดีอะต่อให้มึงเรียนคณะละเทอมละแค่สามชั่วโมงอาทิตย์ละสามชั่วโมงมึงก็บอกว่ามึงไม่ว่างได้ค่ะมึงอย่ามาบอกว่าเรียนหมอแล้วหนักอยากบอกอะไรกับคนที่เรียนหมอแบบลองรีวิวหมอสั้นๆสามสิบวิเร็วเริ่ม
เออ ใช่ ก็สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเรียนหมอก็ให้คิดให้ดีก่อนว่าแบบเฮ้ยอยากเรียนเพราะอะไรเราชอบจริงไหมถ้าชอบจริงก็มุ่งมุ่งต่อเลยแต่ถ้าสมมติแบบมาคิดเล็กคิดน้อยแบบนอนจะพอไหมแบบเฮ้ยแล้วแบบต้องยังไงเครียดกับหมอแบบจุกจิกเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ขอแบบลองคิดใหม่
อืม อือหือ
ยังมีวิชาอื่นที่แบบมันต้องมันเรียนเหมือนกันอะแต่แบบมันอาจจะดีกว่าก็ได้เออเลือกให้ถูกเพราะว่ามันคือมันแบบมันคือครั้งเดียวอะ
อือหือ
เออถ้าแบบว่าคิดว่าใช่ไปต่อไปให้สุดเลยอืม
ปังเงินเดือนเริ่มต้นเท่าไหร่รู้ปะแบบว่าไม่ไม่เอาแบบเริ่มต้นก่อนแบบเป็นหมอเลยจบแบบไม่เข้าเวรไม่มีวอร์ดไม่มีใบประกอบวิชาชีพอันนี้เท่าไหร่
สามสี่หมื่นอะ
อ่ะสาม
สองสามหมื่นสี่หมื่นประมาณเนี้ย
ตีไปว่าสามหมื่นแล้วถ้ามีใบประกอบวิชาชีพอีกอะเท่าไหร่
ถึงอยู่นะสี่ห้าหมื่น
สี่ห้าหมื่นแล้วก็น่าจะมีแบบเข้าเวรขึ้นวอร์ดอะไรอีกก็บวกบวก
อืม
plus plus ไปเนาะใช่ไหม
นั่นแหละประมาณเนี้ยอยู่เออนี่คือพัดแล้วนะคือแบบรวมประมาณเนี้ยน่าจะอยู่ช่วงเนี้ยแหละ
ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เริ่มต้นได้ดีแต่ก็โหเรียนตั้งหกปีแลกกับความประสาทแดก
ก็แลกกับมาแลกกับความเหนื่อยอะกว่าจะมาถึงขนาดนี้อะ
อืม สุดท้ายนี้อยากให้เราเนี่ยไปสัมภาษณ์ใครกับรายการคณะนี้ยังไงเอ่
ยังไงเอ่ย
ยงงอีกหนึ่งก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์ไว้เนาะถ้าใครเนี่ยชอบคลิปแบบนี้เนาะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยเนาะใครที่มีเพื่อนที่อยากเรียนหมอส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนดูเลยกับหมอ
อืม
First คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล